สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาแกะกล่องลำโพง JBL Flip ห้า นะครับ นี่ เพิ่งรับมาจาก Shopee เอ้ยไม่ใช่เพิ่งรับมาจาก Kerry เมื่อกี้นะฮะอาจจะให้ดูดีกว่า นี่ ยังไม่ได้แกะเลยนะแกะมามาแกะพร้อมกันเลย ผมสั่งผ่านใน Shopee นะครับแบบมันมีแบบการผ่อนใน Shopee สามเดือนร้านอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้อีกที นี่นะฮะ แกะมาแล้วนะครับ Flip ห้า ตัวตัว E Eco มานะครับนี่ ในกล่องก็จะใส่กันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ ร้านนี้อ่านรีวิวมาเขารับประกันเป็นของแท้นะครับ นี่นะครับ จะมี คิว อาร์ code ติดมาให้ด้วยนะครับเพื่อสแกนพอสแกนเราจะได้ประกันเพิ่มขึ้นมาอีกสามเดือนนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มแกะกล่องเลยนะฮะ ผมสั่งเป็นตัวสีน้ำเงินมานะครับ นี่นะฮะในกล่องก็จะเป็นนี้นะครับ ปึ๊บ เทออกมา ข้างในก็จะโบ ก็จะมี ซองกระดาษมาให้อันหนึ่งข้างในซองกระดาษก็จะเป็น จะมีกัน กันชื้น คู่มือ แล้วก็นี่นะ ก็จะมีสายชาร์จแถมมาให้หนึ่งเส้นนะครับ เป็น Type C Type C ไปดูตัวลำโพงนะครับผม นี่ โอเค เราจะมาลองฟังเสียงเลยนะครับผมข้อมูลไม่รู้นะครับ อะไรเงี้ย นี่นะครับ Flip ห้าคือในนี้นะ ต่อแล้ว จะไปต้องลองเทสเสียงนะครับมันสามารถวางแบบนี้ก็ได้นะครับหรือวางแนวนอนก็ได้นะครับผม นี่ ฟังเพลงครับ ฟังเสียงเบสสักหน่อย เปิดไปครึ่งรอนะครับ เบสตึบมาก
비슷한 것 같지 우린 뼛속까지 다 아이 창피하다가도 멍석 깔면 발음.
พอก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ต่อไปเป็นเป็นแนวเพลงลูกทุ่งนะครับแนวเพลงลูกทุ่ง
วันนี้น้ำตาเฮานอง หน้าตาเธอยิ้มสดใส
วันน้องวิวา แก้วตาดอกฟ้า ส่งข่าว บอกให้รู้เรื่องราวว่าน้องสาวจะเข้าวิวา มาวัดหนองไห้
โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้ คลิปต่อไปเลยเป็นไรไปติดตามนะครับ